คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเข้ามานำคะแนนที่เราได้รับมานั้นไปแลกเป็นบัตร TrueMoney มูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับซึ่งคลิปนี้ผมก็จะทำการแลก บัตร TrueMoney ด้วยนะครับถ้าได้บัตรแล้วผมก็จะทำการเติมเงินได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับก็มาสอนวิธีการหาเงินครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรี หาเงินเข้าแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับซึ่งแอปในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป ipsos isay นี่ทุกคน ipsos isay เนาะก็ตอนนี้นะครับคะแนนของผมนั้นมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนแล้วก็เมื่อกี้ผมลองไปตรวจดูว่ามีบัตร TrueMoney แลกไหมก็ปรากฏว่ามีทุกคนนะ การหาเงินของแอปนี้นะครับหนึ่งเราต้องโหลดแอปก่อนนะเราต้องโหลดแอป ipsos isay ก่อนจากนั้นก็ให้เรานั้นสมัครสมาชิกด้วยการใช้บัญชีของ Gmail นะครับหลังจากที่เราใช้บัญชีของ Gmail เราก็เชื่อมต่อแล้วนะครับผมนะเราก็มาทำแบบสอบถามถ้าหากว่ามีแบบสำรวจเข้ามาเนาะก็จะมีแบบสำรวจสำหรับคุณแล้วก็มีแบบสำรวจข้อมูลส่วนตัวของคุณนะตรงนี้นะครับถ้าหากว่ามันมีก็ทำได้เลยเนาะก็จะได้คะแนนมานะครับ คะแนนก็บางทีหลักร้อยก็มีนะครับตรงนี้ก็ให้เราขยันมาทำนะของผมก็ทำหมดแล้วทุกคนไม่มีแล้วเนาะของวันนี้นะครับซึ่งบางวันก็ไม่มีแบบสอบถามเข้ามาบางสัปดาห์ก็ไม่มีเลยก็มีทุกคนนะก็ขึ้นอยู่กับว่าทาง แบบสอบถามนั้นมีแล้วก็ตรงกับโปรไฟล์ของเราหรือเปล่านั่นเองนะครับผมต่อมาก็มาดูที่การแลกคะแนนทุกคนนะผมมีอยู่ที่หนึ่งหมื่นเอ็นไม่ใช่หนึ่งหมื่นดิหนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าคะแนนนะครับ เราจะแลกเป็นบัตร True Money Wallet นะครับผมนะซึ่งสามารถแลกบัตร True Money บริจาคแล้วก็เติมเงินได้ผมขอเลือกเป็นอ่าแลกเป็นบัตร True Money เนาะ บริจาคก็มีมูลนิธิ ipsos isay แล้วก็ อ่า ipsos อ่าแล้วก็บัตรบัตรเติมเงินก็คือจะมีของค่ายต่างๆเหล่านี้ทุกคนนะ โอเคนะเราจะเลือกเป็นบัตร True Money Wallet มูลค่าหนึ่งร้อยบาทใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะครับจากนั้นก็คืออ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับผมนะ ก็วิธีการที่เราจะเติมเงินก็คือห้ามเติมเงินห้ามทำรายการในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะครับ ก็ตามนี้เลยนะกดคำว่าแลกรางวัลไป จากนั้นก็ให้เราทำการใส่ข้อมูลนะยืนยันการแลกรางวัลก็คือชื่อและนามสกุลแล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ทำการแลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับกดตกลงไปเลยเนาะซึ่งเขาบอกว่านะครับเมื่อกี้ ก็คือคะแนนคะแนนก็ถูกลดไปแล้วทุกคนเห็นไหมก็คือเขาจะส่งบัตรไปทางอีเมลเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตรวจสอบที่อีเมลที่ผมใช้ในการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะผมมาที่อีเมลนะครับก็เวลาสองทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีประมาณหนึ่งนาทีที่ผ่านมาเนาะก็มีอ่าอีเมลจาก ipsos isay บอกว่าสวัสดีขอบคุณที่เลือกรางวัลกับ ipsos isay นะครับ ขอแสดงความยินดีคุณได้แลก True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทกรุณาอย่าลบอีเมลนี้นะก็ให้เรากดที่ ลิงก์นี้นะครับผมอ่ะกดเข้าไปนะครับนี่ทุกคนนะก็จะเป็นในส่วนของอ่าบัตร True Money นะครับมูลค่าหนึ่งร้อย บาทกด Collect Voucher นะครับอ่าโอเคเรียบร้อย มันก็จะพาไปที่หน้าของการ รับลิงก์นี่ทุกคนนะเป็นลิงก์นี้ก็คือกดเข้าไปจากนั้น เราก็ทำการแลกนะครับเป็นเงินเข้า True Money Wallet มูลค่าหนึ่งร้อย บาทนะกดเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราทั้งสองช่องนะ ก็เป็นเป็นเบอร์ที่เราผูกไว้กับแอป True Money Wallet แล้วนั่นเองนะถ้าไม่ใช่ก็จะไม่สามารถที่จะแลกได้นะครับผม โอเคทุกคนนะผมแลกไปเรียบร้อยแล้วทุกคนนะนี่ทุกคนโอ้โหเงินเข้ามาไวมากทุกคนหนึ่งร้อยบาทนี่ทุกคนนะก็ได้รับเงินจริงแล้วก็สามารถแลกได้จริงแล้วก็หาเงินได้จริงนะครับครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับจากแอปพลิเคชัน ipsos isay นะครับถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถที่ไปเล่นหาเงินกันได้เลยนะเป็นค่าขนมทุกคนนะเล็กๆน้อยๆทุกคนนะก็สำหรับวิดีโอนี้ทุกคนนะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ